ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตฟีเจอร์รถยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Toyota RAV4 LP 2026ี2026โฉมใหม่รถ SUV ขนาดกะทัดรัดที่ยังคงนิยามความหมายของความอเนกประสงค์และความน่าเชื่อถือในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง t o y o t a ได้ยกระดับรถรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งด้วยการผสมผสานนวัตกรรม เทคโนโลยีและสไตล์ที่โดนใจทั้งผู้รักกรารผจญภัยและผู้ขับขี่ในเมืองหากคุณคิดว่า RAV4 มาถึงจุดสูงสุดแล้วรอชม RAV4 LP 2026ที่จะมานำเสนอตั้งแต่แรกเห็น RAV4 LP 2026ก็สะดุดตาด้วยดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่เส้นสายของตัวถังที่เกียบคมขึ้น บุคลิกที่โดดเด่นยิ่งขึ้นและบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของโตโยตา้ามั่นใจแต่แฝงไว้ด้วยความประณีตไฟหน้าเล็ดใหม่ผสานเข้ากับประจังหน้าดีไซน์ใหม่อย่างลงตัวมอบความพรีเมียมและความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตกแต่งด้วยโครเมียมรอบขอบเพิ่มความหรูหราแต่ไม่ดูเววังด้านข้างของแผงหน้าปัดที่ออกแบบมาอย่างประณีตและเส้นโค้งตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยยกระดับทั้งความสวยงามและประหยัดน้ำมันทำให้รถ s u v คันนี้ไม่ใช่แค่รถที่สวยสะดุดตา แต่ยังเปลี่ยนประสิทธ,ธิภาพอีกด้วยเมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้ที่เน้นย้ำประสบการณ์การขับขี่ RAV4 LP 2,026มอบห้องโดยสารที่ทั้งหรูหราและสง่างามวัสดุที่ใช้ผลิตมีผิวสัมผัสที่นุ่มนวลแผงหน้าปัดได้รับการออกแบบอย่างหรูหรา และหน้าจอสัมผัสมัลติมีเดียขนาด10.5นิ้วที่ใช้งานง่ายระบบอินโฟเทนเมนตล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายให้คุณเชื่อมต่อได้อย่างราบรื่นไร้ที่ติระบบเสียงได้รับการอัปเกรดเพื่อเสียงที่คมชัดและเต็มอิ่มเหมาะสำหรับการเดินทางบนท้องถนนหรือการเดินทางในชีวิตประจำวันความสะดวกสบายคือจุดเด่นของ RAV4L มาพร้อมกับระบบปร,รับอากาศแบบ Dual z o ซ e เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุณหภูมิได้ และเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าแดทิศทางพร้อมระบบรองรับหลังส่วนล่างแม้การเดินทางไกลก็รู้สึกได้ถึงความสะดวกสบายด้วยฉนวนกันเสียงในห้องโดยสารที่เงียบและความสะดวกสบายในการขับขี่ที่เพิ่มขึ้นเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางผู้โดยสารสามารถเลิดเพลินกับพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวางพร้อมเบาะหลังที่ปรับเอนได้เพื่อความผ่อนคลายยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรงโตโยตานำเสนอเครื่องยนต์4สูบ2.5ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแสปีดให้ความสมดุลระหว่างกำลังและประสิทธิภาพที่ราบรื่นสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับการประหยัดน้ำมัน RAV 4L มอบระยะทางที่น่าประทับใจด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดินามิกฟอสของโตโยต้าและตัวเลือกไฮบริดที่มีให้เลือกไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวง SUV คันนี้ให้อัตราเร่งที่มั่นใจและการขับขี่ที่นุ่มนวลและควบคุมได้ แน่นอนว่าความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ Toyota RAV4 LP 2026มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0ซึ่งเป็นชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยเลี้ยวระบบเตือนก่อนการชนพร้อมระบบปวจจับคนเดินถนน และระบบจดจำป้ายจราจรกล้อง360องศาและระบบปืนจุดบอดช่วยเพิ่มการรับรู้ให้คุณมั่นใจอย่างเต็มที่ขณะอยู่หลังพวงมาลายัยอีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นคือแทงหน้าปัดดิจิทัลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่